สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่มนจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ซึ่งมาในรูปแบบของเซรั่มเข้มข้น นะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ สกัดได้จากกรดผลไม้เข้มข้น นะคะ ซึ่งสารสกัดหลักๆนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวชูโรงของเราเลยนะคะ ที่ นำมาอยู่ในขวดนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ ส่วนผสมที่สกัดได้จากน้ำหมักของสับปะรดเข้มข้น นะคะ นั่นก็คือกรดผลไม้นะคะ ที่ได้จาก AHA นะคะ มีคุณสมบัตินะคะ ในการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นจุดด่างดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นที่เกิดจากน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยมนเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเคยผ่าน นะคะ การเป็นอีสุกอีใสมาก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเป็นอีสุกอีใสนะคะ สมัยก่อนเวลาเป็นอีสุกอีใสเนี่ย เด็กเนี่ยก็จะชอบไปแกะไปเกาไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีรอยแผลเป็นที่ทิ้งเอาไว้ มีรอยแผลเป็น มีจุดด่างดำนะคะ ที่ทิ้งเอาไว้นะคะ ทำให้เป็นปัญหากวนใจในวัยที่แบบเป็นวัยรุ่น เป็นวัยสาวขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นปัญหากวนใจมากๆนะคะ แล้วตอนเด็กอย่างมนเนี่ยเป็นคนที่อย่างตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ย ไปหัดขี่จักรยานนะคะ หัดขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็มีการพลาดบ้าง ล้มบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกรอยแผลเป็นนะคะ รอยแผลเป็นตามหัวเข่านะคะ รอยแผลเป็นที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ที่หัวเข่านะคะ แล้วก็พวกรอยแผลเป็นต่างๆที่ผิวที่แขนที่อะไรเงี้ยจะชัดมากๆเลย ฉะนั้น นะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ทำให้ผิวที่ตายแล้วเนี่ยค่อยๆหลุดออก หมายถึงผิวที่มันเสื่อมสภาพที่มันหมดประสิทธิภาพแล้วนะคะ เหมือนกับมันจะบอกยังไงดี อธิบายง่ายๆเลยนะคะ คือเซลล์ผิวของคนเราเนี่ยชั้นบนสุดเนี่ยชั้นกำพร้าเนี่ยนะคะ เอ่อ ทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะคะ หลายๆคนจะต้องผลัดเซลล์ผิวโดยการขัดผิวบ้าง สครับผิวบ้างนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะคะ ไม่ต้องใช้สครับแบบที่มัน มันทำให้บางคนบาดผิว บางคนไม่ชอบแบบ เอ่อ วิธีการทำสครับแบบนั้นนะคะ แต่วิตัวนี้นะคะจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยน ค่อยๆเป็นกรดเบาๆนะคะ ซึ่งผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ค่อยๆหลุดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นผิวใหม่ที่เราจะได้นะคะ เมื่อผิวเก่าค่อยๆหลุดออกไปนะคะ มันจะเผยผิวใหม่มาให้กระจ่างใสแล้วก็ขาวกว่าเดิม แล้วผิวจะเปล่งปลั่งอมชมพูมาก